ครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นที่ประเด็นที่คุณตาลตั้งเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
เป็นกรณีเรื่องในครอบครัวก็จริงฮะแต่ว่ามันจะมีประเด็นคาบเกี่ยวว่าเป็นการคุกคามทางเพศหรือไม่
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีคุณลุงอยู่คนหนึ่งคุณลุงคนนี้เนี่ยเป็นสามีป้าฮะแล้วก็ปรากฏว่าไปที่บ้านหลานสาวของตัวเองหลานสาวเพิ่งจะอายุ 17 ปีครับลุงคนนี้ไปป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้านลักษณะว่าหลงรักหลานสาวหรือเปล่าอันนี้ตัวพี่สาวของน้องผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยเขาเอาคลิปมาโพสต์ให้ดูอ้างว่าลุงคนดังกล่าวซึ่งเป็นลุงเขยพยายามจะฉุดน้องเขาเอาไปทำภรรยา ลองดูคลิปบางช่วงนะฮะ
รีบปากเก่ง เรียกตำรวจมาเลย เรียกมา มึงโทรเรียกเลย โทรเรียกมาเลยกูจะรอ ปากหมานั่นนะมึงนี่ เดี๋ยวกูจะฟ้องกลับมึงนะ เรียกมาให้ถูกเลยข้อหาอะไรวะ เรียกมากูรออยู่ไอ้โง่วายรู้ซะบ้างว่ากูเป็นใคร อย่าได้อย่าปากเก่งตำรวจมาเสียง ออกมาดิตอนนี้กูจะตบมึงเนี่ยจ่ายค่าน้อยออกมา ขอทีเดียว ปลายคาง ตีนปลายคาง ออกมาดิ ผมจบปริญญาตรีนะครับ จบเรียนร้อยนะครับ
นี่คือคลิปนะฮะที่ พี่สาวของน้องผู้หญิงที่ถูกระบุว่าถูกคุกคามเนี่ยเป็นคนอัดคลิปเอาไว้นะฮะแล้วก็บอกว่าผู้ชายคนในภาพเนี่ยเป็นลุงเขยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองนะครับเธอโพสต์ข้อความแบบนี้ฮะบอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยถูกผู้ชายมาคุกคามอย่างหนักมาเฝ้าหน้าบ้าน2 วันและพยายามจะกระชากน้องสาววัย 17 ปีของเธอขณะออกไปเรียน ชายคนดังกล่าวเป็นสามีของป้าปกติก็อยู่ที่กรุงเทพนานๆครั้งจะมาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดระนองแล้ว3 ปีที่ผ่านมาลุงเขยเริ่มโพสต์ข้อความในลักษณะคุกคามทางเพศน้องสาวและยังบอกกับป้าว่าชอบน้องสาวจะขอเอามาเป็นภรรยา และหลังจากนั้นก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่าลุงเขยคนดังกล่าวเนี่ยเอายศมาข่มขู่อ้างว่าเป็นทหารก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยมาพูดคุยแต่ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ยังอ้างด้วยว่าลุงเขยคนดังกล่าวไปคุยกับคนแถวบ้านว่าคุยกับน้องสาวของเธออยู่ แล้วน้องสาวก็บอกว่าไม่เคยคุยด้วยนะฮะบอกกับพี่สาวแบบนี้ลุงเขยคนดังกล่าวเนี่ย ยังไป มโนว่าจ่ายเงินให้ทุกเดือนด้วยให้กับน้องสาวของเธอแล้วปรากฏว่าภรรยาของลุงฮะซึ่งเป็นป้าของเธอเนี่ยคนที่โพสต์เนี่ยก็บอกว่าโทรศัพท์มาต่อว่าแม่ของน้องโทรศัพท์มาว่าน้องสาวของเธอเนี่ยที่ถูกคุกคามเนี่ยบอกว่าให้เลิกคุยกับสามีของเขา
อืม โอ้
นี่มันซับซ้อนแบบนี้นะฮะและที่สำคัญก็คือเธอบอกว่าป้าของเธอก็ดันเชื่อลุงเขยคนนี้ด้วยแทนที่จะเชื่อคนที่ไปอยู่ฝั่งญาติของตัวเอง
ค่ะ อืม
และหลังจากนั้นก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะฮะบอกว่าลุงเขยคนดังกล่าวเนี่ยเกษียณแล้วแต่ก็ยังเอายศมาแอบอ้าง เธอและแม่ของเธอต้องระแวงอยู่ตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากว่าปกติเธอไปทำงานที่อื่นไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วแม่ต้องอยู่คนเดียวถูกข่มขู่ว่าจะมีการตบจะฆ่าแต่ว่าเธออัดคลิปเอาไว้ไม่ทัน ขณะที่แม่ของน้องที่โพสต์คลิปแล้วก็เป็นแม่ของน้องอายุ 17 ด้วยนะฮะก็ให้ข้อมูลบอกว่าสามีพี่สาวคือลุงคนนี้เป็นข้าราชการบำนาญทหารอากาศมาจากกรุงเทพข่มขู่ให้ทุกคนออกจากบ้านแล้วก็มานั่งเฝ้าลูกสาวทุกเช้าและค่ำดื่มเหล้าขาวด้วยแล้วก็พยายามจะฉุดกระชากลูกสาวของเธอด้วย ล่าสุดมีข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า น้องสาวและแม่ของผู้โพสต์คลิปนี้นะครับอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเพราะว่ามีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือแล้ว อันนี้คือฝั่งของ น่าจะเรียกได้ก่อนตอนนี้ว่าเป็นผู้เสียหายนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่ทางฝั่งของลุงเขยเนี่ย ลุงเขยก็ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook แบบรัวๆเลยฮะโพสต์ชี้แจงอยู่เป็นระยะระยะส่วนหนึ่งของการชี้แจงบอกว่ากรณีที่มาเนี่ยเพื่อมาชี้แจงเนื่องจากว่าก่อนนี้โทรศัพท์ตัวเองหายแล้วคนอื่นก็เอาโทรศัพท์ตัวเองไปเอาโทรศัพท์ตัวเองไปโพสต์ใน Facebook จีบน้องคนนี้แหละฮะน้องอายุ 17 ปีตัวเองไม่ได้จีบต้องการจะมาชี้แจงแต่ปรากฏว่าไม่มีใครฟัง
ค่ะ
ไอ้ข้อความบางส่วนมันเป็นแบบนี้ฮะที่คุณผู้ชมเห็นฮะที่บอกว่าหลงรักน้องส้มมาตั้งแต่อายุ3 ขวบคือรักเหมือนหลานแท้ๆแล้วก็บอกไม่เคยคิดอะไรเกินเลยแต่โทรศัพท์เครื่องเก่าเราหายไอ้คนเก็บได้มันใช้เฟซของเราปลอมเป็นเราไปจีบน้องส้มเขาอันนี้ส่วนหนึ่งของการชี้แจง แล้วหลังจากนั้นก็ยังมีการโพสต์ตอบโต้กับชาวเน็ตเพราะชาวเน็ตเข้าไปถล่มนะฮะที่ค้นหาข้อมูลเจอ
ค่ะ
แล้วก็ตอบโต้กันไปนี่ฮะแล้วบอกดีนะน้องส้มก็จะได้ดังด้วย และหลังจากนั้นสักพักก็มีการโพสต์ใหม่ว่า save น้องส้ม เอ๊ะตกลงยังไงฮะคือถ้าจะ save น้องส้มไม่ควรจะต้องให้น้องส้มมาดังแบบนี้ไหม
อืม ค่ะ
และถามว่าน้องส้มดังเพราะอะไรดังเพราะ เนื่องจากว่าคุณลุงไปเฝ้าหน้าบ้านหรือเปล่าอันนี้คนก็สงสัยกัน และก็ยังขู่คนที่ไปปั่นป่วนใน Facebook ของเขานะฮะบอกว่าระวังนะเดี๋ยวจะเจอหมายศาลไปดูประวัติให้ดีนะว่ากำลังเล่นกับใครอยู่
อืม
ทีนี้พอไล่ไล่ไปเรื่อยๆฮะคุณผู้ชมฮะ มันก็จะมีกรณีเรื่องเก่าๆเนี่ยมีการโพสต์เกี่ยวกับยศทหารของตัวเองแล้วก็มีการโพสต์ถึงเรื่องราวของน้องส้มพาดพิงไปลักษณะแบบนี้ด้วย ที่สำคัญคือ30กรกฎาคมมีการโพสต์ข้อความบอกว่าจะไปที่สนามบินน้องส้มกรุณาขยับตัวหน่อยจะได้รู้ว่าน้องส้มยังต้องการให้ไปหาและไปรับอยู่ส้มคนสวย และยังมีการโพสต์นะสวัสดีตอนเช้าอยากจะไปรับน้องส้มคนสวยแล้วก็แนบภาพเก่าของตัวเองขณะที่ยังรับราชการอยู่หรือไม่
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นชายสูงอายุแล้วนะฮะแต่ว่าก็หน้าตาคมเข้ม
อืม
หน้าตาหล่อพอสมควรด้วย ทีนี้มันมีประเด็นฮะที่เขากล่าวอ้างบอกว่าโทรศัพท์เขาหายเนี่ยแล้วมีการคนที่ไปเอาข้อความ Facebook ของเขาเนี่ยไปโพสต์จีบน้องส้ม แต่ข้อความที่โพสต์เมื่อวานนี้ตอนบ่ายโมงก็ยังบอกว่าระหว่างส้มกับลุงถ้าหากว่าจะต้องมีใครสักคนที่ต้องเป็นฝ่ายหลงรักใคร ก็ต้องเป็นลุงคนนี้นี่แหละที่เป็นคนหลงรักส้มมาโดยตลอดตั้งแต่ส้มอายุ3 ขวบ แล้วล่ะนะครับลูกส้มคนฉวย
อา
นี่ฮะบ่ายเมื่อวานนี้และช่วงค่ำวันเดียวกัน
ค่ะ
ก็ยังโพสต์ข้อความใน Facebook บอกว่าเลิกกันไหมครับลูกส้ม ลุงจะได้ไปจีบรุ่งอันนี้ไม่รู้รุ่งคือใครนะฮะ
ค่ะ
แล้วสักพัก2 นาทีถัดมาก็แค่ส้มเขียนมาแค่3 คำว่ามีแฟนแล้ว
อ้าว
เอ๊ะ
ตกลงแล้วโทรศัพท์คุณลุงหายไหม
คุณลุงบอกโทรศัพท์หายแล้วมีคนเอาโทรศัพท์ลุงไปโพสต์ข้อความจีบส้ม
นะคะ ค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ทั้งบ่ายทั้งค่ำ ลุงก็ยังโพสต์ข้อความลักษณะว่าหลงรักน้องส้มอยู่ ถ้าน้องส้มจะเลิกมีแฟนแล้วก็ให้บอกลุง
ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ชี้แจงบอกว่าโพสต์ไหนกันแน่ที่เป็นของตัวเองหรือว่าของคนที่บอกว่าเอาโทรศัพท์คุณลุงไปที่ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะรวมไปถึงมีคนตั้งข้อสังเกตว่า กี่โพสต์กี่โพสต์ก็ใช้ลักษณะการพิมพ์ ข้อความคล้ายๆกัน
พิมพ์เว้นหยุด
ลักษณะการเว้นวรรค อย่างเงี้ยค่ะบอกว่าเหมือนพิมพ์จากคนคนเดียวกันตลอด
นั่นสิฮะ คือถ้าใครที่ขโมยโทรศัพท์คุณลุงคนนี้ไปเนี่ยน่าจะศึกษาการโพสต์ของคุณลุงอย่างละเอียดนะฮะ
มันจำเป็นต้องทำขนาดนั้นไหมถ้าจะเกิดขโมยไป
เพ ราะโพสต์เหมือนกันเดี้ยเลย
ค่ะ
มันก็เลยเป็นประเด็นแบบนี้นะฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าลุงกล่าวอ้างว่าคุยกับน้องส้มมาตลอดแล้วน้องส้มก็คุยด้วยลุงกล่าวอ้างว่าให้เงินน้องส้มทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 2,000 บาทสลิปก็มี
ค่ะ
อันนี้ลุงคิดไปเองหรือเปล่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละฮะและที่สำคัญคือมันคือการคุกคามอย่างชัดเจนคือถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เขาอยู่ในบ้านของเขาดีๆแล้วไปนั่งเฝ้าหน้าบ้านแล้วถ้าเป็นไปตามที่พี่สาวของน้องคนนี้กล่าวอ้างว่ามีการพยายามฉุดกระชากระหว่างน้องไปเรียนด้วยก็จะเป็นเรื่องใหญ่ไปด้วยหรือไม่คำถามอันนี้กรณีนี้เดี๋ยวว่ากันต่อนะฮะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะว่าอย่างไรเพราะว่าพี่สาวได้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วทีนี้ถ้าไปเจอลักษณะแบบเดียวกันนี้ จะทำอย่างไรดี
ค่ะ
อันนี้เอากรณีของคนอื่นๆถ้าเจอแบบนี้นะครับก็มีคำแนะนำว่าถ้าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือถูกคุกคามทางเพศจะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดได้บ้าง
มูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีค่ะ1134หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะคะมูลนิธิอื่นๆมีทั้งมูลนิธิเพื่อนหญิงมูลนิธิผู้หญิงศูนย์ช่วยเหลือเร่งด่วน 24 ชั่วโมงกรมประชาสงเคราะห์มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลศูนย์ช่วยเหลือสังคมบ้านพักฉุกเฉินองค์กรบางกอกเรนโบว์สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยคุณผู้ชมถ่ายหน้าจอนี้เซฟไว้เลยนะคะเผื่อนะเราไม่อยากให้เกิดกับใครหรอกแต่ว่าเผื่อว่าจะต้องมีการขอความช่วยเหลือกรณีที่เกิดเหตุการณ์เดียวกันแบบนี้ค่ะ
ครับ อีกด้านหนึ่งก็พยายามจะฟังคุณลุงนะฮะเพราะคุณลุงก็โพสต์ข้อความใน Facebook รัวๆเลยแล้วก็มีชาวเน็ตไปถล่มคุณลุงคุณลุงบอกไม่สนใจเพราะว่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์แต่ข้อความชี้แจงก็ยังมาเป็นระยะแบบนี้แหละฮะว่ารักน้องส้มอยู่
ค่ะ แต่ว่าดูจากในคลิปที่ไปขู่ว่าขอปลายคางทีเดียวอะไรอย่างนั้นมันก็ แล้วไปนั่งดักหน้าเฝ้าหน้าบ้านหลานสาวทำไมด้วยนะคะ
ครับ